มืดมาอีกแล้วทุกคน ลมมาก่อนเลยนะคะ เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะทุกคนจ้ะ มืดมารอบด้านเลยนะคะทุกคน มืดมาแล้ว มืดมาแล้ว เสียงสนั่นเลยค่ะทุกคนจ้ะ นี่ สนั่นหวั่นไหว ลมกับมืดมานะคะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะคะทุกคน นี่ ลมแรงซะด้วย จะตกหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าจะตกไหม จะตกไหมนี่ ลมกับมืดมานะคะทุกคนนี่ มืดมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ลมก็มานะคะทุกคน ยังไม่ตกนะคะ